สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญคงกระพันชาตรี เศรษฐีปากน้ำโพ หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อเงินลงยาเขียวนะครับ ลงยาจีวรเหลือง ที่เหรียญจะเขียนว่าที่ระลึก 99 ปี หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม เป็นเหรียญเงินลงยานะครับ คุยพื้น ด้านหลังจะตอกโค้ดว่าเงินนะครับ มีตอกโค้ดตอกเลขนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่า คงกระพันชาตรี เศรษฐีปากน้ำโพ วัดทานทหาร ห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ พิเศษ เงินลงยาเขียวนะครับ องค์นี้เงินลงยา น้ำเงินแดงนะครับ จีวรเหลือง เหรียญจะแกะได้คมชัดมากนะครับ จะตอกว่าเงินไว้ตรงนี้นะครับ เนื้อเงิน เนื้อเงินจะสร้างน้อยนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ จีวรเหลือง องค์นี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ลงยาเสือขาว จีวรเหลือง เนื้อทองแดงลงยาธงชาตินะครับ ลงยาจีวรเหลือง เนื้อทองทิพย์ลงยาแดงนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ลงยาเขียว ลงยาแดง ลงยาจีวรเหลือง องค์นี้จะเป็นทองทิพย์นะครับ ลงยาธงชาติ องค์นี้จะเป็นเนื้อ 3K นะครับ หรือว่าสามกษัตริย์นะครับ เงินทองนาค องค์นี้จะเป็น เนื้อ 2K นะครับ ชุบทองชุบเงินนะครับ เนื้อสามกษัตริย์สองกษัตริย์ก็สวยนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับ สืบสายวิชา มีดหมอหลวงพ่อเดิม สุดยอดมีดหมอ หมายเลขหนึ่งของเมืองไทยนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้จะเป็น เนื้อชุบเงินนะครับ หน้ากากทองฝาบาท หน้ากล่องรุ่นนี้นะครับ จะเขียนว่า รุ่นคงกระพันชาตรี เศรษฐีปากน้ำโพ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ 2563 หลวงพ่อพัฒน์ถือว่าเป็นเกจิ ดังแห่งยุคนะครับ ปัจจุบัน ท่านสร้างวัตถุมงคล ให้บูชานะครับ วันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ มาชมแบบยกลังนะครับ ในหนึ่งลังจะมีเนื้อตามนี้นะครับ มีลงยาครบทุกสีนะครับ เหลืองเขียวชมพู ม่วง ฟ้า ดำ แล้วก็จะมีพวกเนื้อเงินนะครับ อย่างละเหรียญ ยกลังก็ตอนออกวัดนะครับ ลังละ 20,000 บาทนะครับ จะได้100 องค์นะครับ จะมีเนื้อพิเศษให้มาในลังอีก อย่างละเหรียญนะครับ นี่เป็นเบอร์ชัวร์นะครับ รุ่นคงกระพันชาตรีนะครับ เศรษฐีปากน้ำโพ